ฮึบ ฮึบ เฮ้ย ฮะเฮ้ยเอ็งทำได้ไงเนี่ย โป อุ้ย ทำไมเขาคนนี้เขาให้แต่กูวะ ทำไมพี่ให้แต่ผมเนี่ยแล้วคนอื่นมันก็มีตั้งเยอะตั้งแยะแต่โดนผมคนเดียวเนี่ยนะ โอ้โหโดนจูบโอ้ งอมอ่ะ <laughs> อะไรบอกว่าเล่นได้ ไหนทำไมน้องไม่ แต่มันยิงไม่ได้อะ แต่ช็อตที่มันก็เลยมันยิงได้หมดอะ ก็ไม่เข้าใจเหมือนกันเนี่ยเนี่ย โอ้ไม่เล่นละ
Double kill. Dominating.
ปืนเบี้ยวเหรอ ผมต้องอ่านคอมเมนต์ในโทรศัพท์แล้วล่ะ
Double kill.
เพราะว่า คอมเป็นอะไรไม่รู้ ไม่ง่วงหรอกโอ้เพิ่งตื่นเอง
Dominating.
เอ้าแพ้เหรอ